ครับวันนี้ในหัวข้อที่ผมจะนำการสัมมนาก็คือในเรื่องของ Rotary Resource นะครับหรือว่าทรัพยากรของ Rotary สากล ซึ่งวัตถุประสงค์ที่อยากจะให้พวกเราได้รับไปหลังจากที่จบ session นี้ก็คือว่าหนึ่งเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักว่า Rotary เรามีทรัพยากรอะไรให้เราสามารถใช้เป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับในฐานะที่เราไปเป็นผู้นำของ Rotary กันทุกท่านในวันนี้มีทั้งผู้นำในอดีต ผู้นำในปัจจุบัน ผู้นำในอนาคต ผู้นำในอนาคตอีก สอง ปี สาม ปีข้างหน้าก็มานะครับ มีท่านผู้ว่าการภาค Rotary Nominee Designate ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ท่านยกยกมือหน่อยครับ ว้าว ยอด สามสามสามศูนย์ ใช่ไหมครับ สามสามห้าศูนย์
ไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น อ๋อ โอเค ครับ
สี่ศูนย์ยังไม่ได้
สี่ศูนย์กับหกศูนย์ยังไม่มี
ยังไม่มีครับยังไม่มี
อ่า แต่ว่าหลังจากจบวันนี้อาจจะสมัครเลย อย่าอย่าลืมนะครับ ท่านชำนาญบอกแล้วว่าอีกหน่อยเราอาจจะไม่มีผู้ว่าการภาค แล้วก็ช่องที่ใส่ชื่อผู้ว่าการภาคที่ศูนย์นั้นเนี่ยใกล้เต็มแล้ว ดังนั้นเนี่ย
ไม่มีพื้นที่แล้ว
ถ้าท่านจะเป็นผู้ว่าการภาครีบรีบรีบเป็นรีบรีบตัดสินใจครับ แล้วก็เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าทรัพยากรอะไรบ้างที่เราใช้ ทรัพยากรอะไรบ้างที่เราใช้เป็นประโยชน์มากที่สุด ทรัพยากรอะไรที่อยากจะให้มีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือว่าสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ให้กับภาคของท่านสโมสรของท่าน เมื่อเรากลับไปที่ภาคของเราสโมสรของเราครับ ทีนี้ถามคำถามแรกก่อนว่า ถ้าพูดถึงทรัพยากรของโรตารี่เราคิดถึงอะไรบ้างครับ
สมาชิก
Brand Center สมาชิก โอ้โห ประธานโรตารี่สากลที่เขาลาออกไปแล้ว เขาบอกว่า สมาชิกก็คือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของโรตารี่สากลใช่ไหมครับ มีอะไรครับ ทรัพยากรของเรา
โครงการ
โครงการบำเพ็ญประโยชน์ มีอะไรครับ ข้างหลังเมื่อกี้เราพูดแล้วครับ Rotaract ครับคือ Member นะครับ Rotary Club Central เว็บไซต์ต่างๆ ใช่ไหมครับ มีอีกไหมครับ Learning Center พูดขึ้นมาเนี่ย ใครเคยเข้าไปเรียน Learning Center แล้วยกมือขึ้น ว้าว
ไม่เรียนไม่ผ่านนะผู้ว่า
ไม่ผ่านไม่ไม่เรียนไม่ได้
ผู้ว่านี่ต้องยกอยู่แล้ว
ผู้ช่วยต้องเรียนนะ
ไม่เรียนไม่ไม่ผ่านนะ
ต่อไปผู้ช่วยต้องเรียนนะคะ
แต่ว่าปีปีผมกับป้าจิ๋วนี่เรียนจังเลย แต่เขาไม่เช็คนะว่าเรียนหรือเปล่าโอ้โหตั้งใจเรียนกัน
อ๋อไม่เรียนเลย
อันนี้ต้องเช็ค
มากนะแต่ว่าเห็นว่าผวนผวดใช่ไหมครับผู้ว่าการภาคนอมินีเขาเช็คใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาเช็คว่าเรียนจริงหรือเปล่านะเออดีแล้วฮะแหมไม่หลอกให้เราเรียนแล้วก็ไม่เช็ค มีไหมครับ
แต่เขาเช็คอัตโนมัติได้
Learning Center Service จกต์ บุคคล member นะครับ แล้วก็อื่นๆเนาะ staff ด้วยเนาะใช่ไหมครับ
ช่องทางสื่อสารต่างๆ
เช่นอะไรครับพี่
ไม่ว่าจะโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะหนังสือพิมพ์
โซเชียลมีเดีย
printed media อะไรต่างๆเราก็มีทรัพยากร
อ๋อนิตยสารโรตารี่ใช้ทรัพยากรไหม
ใช่
เปิดอ่านกันบ้างหรือเปล่าครับ ทรัพยากรของเรา เราจ่ายเงินนะ <laughs> ใช้ให้เป็นประโยชน์ ก็มีครับ My Rotary เมื่อกี้ท่าน อิทธิพลบอกว่าให้มันเข้าง่ายหน่อย เข้ายากใช่ไหมครับ เข้ายาก เข้าได้แล้วกำลังจะคุ้น เปลี่ยนอีกแล้ว <laughs> ในวันนี้เรามีประธานโรตารี่ ประธาน My Rotary หลายคนนะ อดีตประธานนะพี่ก้าว มีพี่รัศมีนะ ผมก็คนหนึ่ง เราก็ทำงานกับ My Rotary มานาน Learning Center Brand Center เคยใช้ไหมครับ ใช้ทำอะไร Brand Center
สื่อสาร สื่อโลโก้
ทำโลโก้
แบนเนอร์
ทำอะไรครับ โลโก้อย่างเดียวเหรอ
วิดีโอก็มีครับ
วิดีโอ
วิดีโอ
เราโหลดวิดีโอโหลดโปสเตอร์
หมาย
มาเป็นใช้ในการช่วยประชาสัมพันธ์ได้
ได้ครับ
นำบัตรก็ได้นะ
นามบัตรก็ได้
อ่าทำนำบัตร มีอะไรครับ Brand Center ใช้อะไรได้บ้าง Club Central เหรอครับ ใครใช้ Club Central
ใช้ทุกสโมสร
ใช้ไหมครับ ใช้ทุกสโมสรเนาะ ถ้าไม่ใช้ไม่ได้อะไรครับ Club Excellence Award นะ เราอยากจะได้ ใช้ตอนที่จะจะจะ report ใช่ไหม <laughs> พอถึงเวลาแล้วเข้าไป set แล้ว report ทีเดียวนะฮะของของสามสามห้าศูนย์มีอบรมไปนะครับ Grant Center เข้าบ้างไหมครับ ใครทำ Grant ก็ต้องเข้าเนาะ
เข้าครับ
ไม่ว่าจะไปทำ District Grant ทำ Global Grant แล้วก็ทรัพยากรของมูลนิธิโรตารี่ มันมีในในกลุ่มนี้เนี่ย มีทรัพยากรที่ให้คน ที่ไม่ใช่ member ของโรตารี่เข้าได้ด้วยนะ พอทราบไหมครับมีอะไรบ้าง
Brand Center
Brand Center ใช่ไหม
เข้าได้ครับ
Non member เข้าได้ มีอะไรอีก ครับ
Non member เข้าได้
Foundation เข้าได้หรือเปล่า
ได้ในจุดหนึ่ง
เข้าได้นิดนึง
Service Project
เข้าไปบริจาค เข้าบริจาคเรายินดีต้อนรับทุกคนเลยฮะ ลูกเด็กเล็กแดงหญิงชายเรารับหมดนะครับ เข้าได้
เรื่องเกี่ยวกับ youth
Service Project Center ครับเข้าได้
Service Project Center
Non member เข้าได้
ปรับใหม่แล้วนะครับ เข้าได้ เข้าไปทำอะไรเอ่ย
เข้าไปดู
เข้าไปดู อยากรู้ว่าโรตารี่ที่ไหน
ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้าง แล้วคนนอกเข้าได้เนี่ย เรา add กันบ้างหรือเปล่าครับ สโมสรไหน ไหนบอกตัวเลขสิครับว่าปีที่แล้วผ่านมาหรือปีนี้เนี่ย ใส่เข้าไปกี่โปรเจกต์แล้วครับ ขอขอจำนวนหน่อย พี่แอลเจ้าแม่มาโรตารี่กี่โปรเจกต์ครับ นี่นี่นี่ นวรัตน์เท่าไหร่ครับ ปีที่แล้ว
โอ้หลาย
สิบกว่า
เยอะเยอะ
ผมจำได้เพราะว่าผมให้รางวัลสโมสรนี้ไปครับสี่สิบกว่าโปรเจกต์ครับ เยอะเยอะเกินไปเดี๋ยวไม่ไม่โฟกัสนะใส่ใส่อันที่ไม่อันที่มันสำคัญสำคัญน่าสนใจ แล้วก็ partner หรือว่าเพื่อนๆเราก็จะได้สามารถเข้าไปดูได้ เพราะว่าไอ้ feature นี้คน non member สามารถที่จะเข้าได้ มีอีกไหมครับ นอกจากบนกระดานนี้มีอะไรอีกครับ ทรัพยากรที่โรตารี่สากลมีไว้ให้เราสามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้ หรือไม่ใช่เฉพาะโรตารี่สากลคำว่าโรตารี่ก็แล้วกัน มีไหมครับ
Magazine ครับ
นี่ไง ตัวพ่ออยู่นี่นะ เมื่อกี้ผมถามแล้วมีใครมีใครเปิดหรือเปล่า
ลืมได้ไง
เงียบ
เปิดอยู่เปิดอยู่
เล่มปัจจุบันหน้าปกเป็นอะไรครับ
นึกก่อนนึกก่อน
อ๋อนั่นแสดงว่ามีอย่างน้อยมีคนดูปก อ๋อ ยังไม่มีเวลาดูข้างใน ผมก็เปิดนะ ผมก็เปิดครับ เปิด เปิดดูคอลัมน์ที่น่าสนใจมีเยอะนะครับ แล้วก็มีข่าวสารของภาคเราด้วยนะ ใครเคยรู้จัก Membership Leads ไหมครับ เอาไว้ทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวพี่พี่แอลเขาจะมาพูดต่อนะ ผมเกริ่นให้ฟัง อันนี้น่าจะมีหลายท่านยังไม่รู้จักใช่ไหมครับ อ่า นะเชิญครับ
เป็นข่าวสารที่จะแจ้งให้กับผู้นำภาคหรือสโมสร
นี่ ว่า
ติดต่อกับผู้ที่สนใจเรื่อง
อืม พอแล้วครับ พอแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่แอลไม่มีอะไรพูด ก็คือเป็น เป็นจุดรับผู้ที่สนใจโรตารี่นะครับ Rotary Awards นะทรัพยากรไหม เคยเข้าไปดูไหมครับ ว่าเรามีรางวัลอะไรบ้าง ที่เราจะให้ เรามีรางวัลให้สโมสร มีรางวัลให้
คน
บุคคล ผมไปนับมาเมื่อคืน มี สิบเก้า รางวัล รวมทั้งหมด เป็นอย่างน้อยนะ ผมอาจจะมีมากกว่านี้ ผมอาจจะนับไม่ครบ ดังนั้นใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ใครที่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัล ไม่ว่าจะเป็นในระดับ บางรางวัลก็ง่ายมากนะ คือขอก็ได้เลยจากสโมสรเซ็นเอง หรือในระดับโรตารี่สากลก็มีอย่างที่ Service Above Self Award เป็นต้น
สิบเก้าหรือสิบเจ็ดนะสิบเก้าสิบ
มันมันมี non member ด้วยครับท่าน มันมี non member ด้วย มี report ต่างๆ เราก็สามารถเข้าไปได้ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะเอามาใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการสโมสร ใครบริจาคเงินมาก ใครบริจาคเงินน้อย ใครไม่บริจาคเงินเลย บริจาคซะบ้าง อะไรอย่างนี้นะ หรือว่าข้อมูลของเทรนด์ของสโมสรที่เป็นยังไงมานะ สโมสรไหนมีสมาชิกมาก มีสมาชิกน้อย สี่ห้า ปีนี้ออกเรื่อยๆเลย เกิดอะไรขึ้นกับเขา อย่างนี้เป็นต้น สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ในในแง่ของผู้นำภาค ในแง่ของผู้นำสโมสร แง่ของผู้ช่วยผู้ว่าการภาคด้วยเช่นกัน ใช่ไหมครับ Action Group รู้จักไหมครับ เขาทำอะไรคนพวกนี้
อาชีพเดียวกัน
อาชีพเดียวกัน
สนใจสนใจ
ต้องเป็นอาชีพเดียวกันไหม
ที่สนใจมี
สนใจด้านไหน
มีความสนใจ มีความถนัด
ความถนัดเหมือนเหมือนกัน
ใครเป็นสมาชิกของ Action Group อะไรบ้างครับ พี่ก้าวครับ
น้ำสา
อ่าน้ำสะอาด
วอสแรก
Wash Rack ใช่ไหมครับ
เดงกี
เดงกี
ท่านเป็นเนงกี่เหรอครับ
ผมโดนยัดให้ไปอยู่เดงกี
โดนยัด
ของของภาคผมก็จะมีเอ่อ Plagas
ทรากัส
นะ
ไข้เลือดออก
เอ่อว่า
Human Trafficking
human trafficking ครับ anti human trafficking มีทุก area of focus แล้วก็มีเรื่องอื่นๆด้วยครับอันนี้เวลาที่เราทำ grant เวลาที่เราติดปัญหา อยากจะได้ connection อยากจะได้ทุน ก็มีโอกาสที่จะช่วยช่วยเหลือพวกเราได้ในเรื่องเหล่านั้น ในเรื่องของโครงการต่างๆ ที่เราที่เราทำอยู่ Fellowship เหรอครับ
ไอ เอส พี เหรอ
Fellowship เป็นใคร
Fellowship Group ไอ มี
บันเทิง
อ๋ออ๋อ
สันทนาการที่เหมือนเหมือนกัน
กลุ่มกลุ่มสันทนาการ
ก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ hardcore หรือ serious เท่ากับ Action Group อย่างเช่น Fellowship Biking
วาย
Golf
กอล์ฟ
อ่ามีมีหลายอัน มีอะไรบ้างครับมีไหมมีใครเป็นเป็นสมาชิก
ลาชิง
Fellowship อะไรไหมครับ
ไม่ได้เป็นเลยครับ
มีเหรอฮะพี่ต้าเป็นทุกอย่างอะไรฮะ
ถ่ายภาพ ถ่ายภาพ
โอ้
อ๋อ
แน่นอนแน่นอนนะ มีอีกไหมที่ผมไม่ได้ระบุในนี้ ใครเคยส่งอีเมลหาคุณต้าบ้างครับ รู้จักไหม
อ๋อคุณเอ่อ
อะไรครับ
วันธนา
วัฒนาจำปี
วันธนาจำปี
คือ
วันธนาวันธ
วันธนา
วัฒนา
นา
เขาเป็นใครฮะ
วัฒนาจำปีเขาเป็นคนที่
เป็นซี ดี เอส
เป็น
ซี ดี เอส Club and District
Club and District Support
Support
ซี ดี เอส
เป็นทรัพยากรไหม
เป็น
เป็น
มีปัญหาปรึกษาคุณต้า แล้วเรามาอยู่ตรงนี้
ศูนย์โรตารี่เราไงอีกอันหนึ่ง
อ่าคุณกบไงคุณกบ
เกือบจะเฉลยแล้ว นี่ไงคุณด้วงคุณกบทรัพยากรที่เราสามารถใช้ได้
คุณกบคุณอนุชาเนี่ย
เราใช้ประโยชน์จากจาก
รณรงค์ด้วย
เรียนไม่ออกโทรหาอย่างเดียว
นั้น อีกเยอะแยะเลย ทรัพยากรที่เราสามารถที่จะใช้ได้จริงๆ ช่วยแชร์หน่อยได้ไหมครับว่าที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยครับ เคยใช้อะไรแล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์จังเลย ขอตัวอย่างนิดนึง ใกล้จะจบแล้วครับเชิญครับ
Brand Center ค่ะ
แบรนด์เซ็นเตอร์นี่ใช้บ่อย
ผมจะดู <clears throat> ผมจะดู report ครับ
Report
report เนี่ยผมสามารถดูตั้งแต่ของคลับและ member ทั่วโลกได้
ง่าย
อืม
ท่านสามารถไปแยกแยะตามโซนตามประเทศได้งั้นเวลาใช้ข้อมูลเนี่ยที่เวลาข้อมูลที่ท่านไปกิจใช้ก็คือท่านไปกิจจะใช้ข้อมูลจากตรงนี้
แล้วทำไมต้อง refer ชื่อผมเนี่ย
เพราะว่าผมจำได้ชื่อเดียว งั้นเราจะมีข้อมูลทั้งหมด
<laughs> อยู่อยู่ทีมเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับ
คือใช้ข้อ report ต่างๆ ให้เป็นประโยชน์
ทุกอย่างนะที่อยู่ในนั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ Membership Foundation หรือ
ทั้งหมดเลยครับ ทั้ง Membership Foundation ทั้งเรื่องของโพลต่างๆ รวมทั้งเรื่องของ Rotaract ด้วย Interact ด้วย
ขอเสริมนิดนึงคือ report เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดึงมาเป็น report อย่างเดียวเนี่ยท่านจะเห็นตัวเลขพรึดไปหมดเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านเอา report มาแล้วท่าน visualize ก็คือทำเป็นกราฟท่านไปเลยท่านจะมองเทรนด์ได้ออก ท่านจะมองว่าณปัจจุบันเนี้ยมีเรามีปัญหาในด้านจุดไหนจุดไหนจุดไหนอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ได้เลยครับตัวนี้มีประโยชน์มากตัวนี้มีประโยชน์มาก
คือข้อดีของ report ของ Rotary เนี่ยเราสามารถที่จะเลือก ช่วงเวลาเลือกอะไรต่างๆที่เราสนใจ แล้วมันสามารถที่จะมาเปรียบเทียบกันได้ แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ได้มากขึ้น อันนี้ต้องลองไปศึกษาดูนะครับน่าสนใจมาก
ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าอย่างอบรมของผู้ช่วยเนี่ยเราก็จะเข้าไปดูว่าผู้ช่วยคนไหน register หรือยังออนไลน์หรือยังนะฮะของนายกก็เหมือนกันนะฮะเราจะไปทำตรงนั้นเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็คือข้อมูลเนี่ยจะดูว่าถ้าเกิดว่าอบรมของภาคเนี่ยก็จะแยกเลยว่าแต่ละสโมสรเนี่ยมีต่ำกว่าสิบ สิบห้า ยี่สิบเท่าไหร่เอ่ยเราจะทำเป็นกราฟขึ้นมาแล้วมาวิเคราะห์
ครับมีไหมครับ
Brand Center Learning Center ค่ะ
Brand Center แน่นอน เอ่อ Learning Center เรื่องของการเรียนรู้เนาะถ้ามันมีภาษาไทยเยอะๆก็จะดีมากนะ ใช่ไหมครับ <laughs> นี่ก็ต้องเป็นภาษา
ไม่
มีหลายๆภาษา
อังกฤษแต่ตอนนี้เราก็ใช้ Google แปลหน้าต่อหน้าช่วยได้นะ
ปึ๊บเลย
แต่ก็อาจจะแบบแปลกๆหน่อย แต่ก็โอเคพอไปได้นะพอเข้าใจ มีอีกไหมครับ อื่นๆ Grant แน่นอนทำ Grant นะครับ
Service Project
Service Project
ก็ดู
เข้าไปดูหรือเข้าไป add
ได้ไอเดีย
เข้าไป เอ่อลงโครงการไว้แล้วก็มีต่างชาติ
เคยได้เหรอครับ
ที่ เกือบได้ครับแต่ว่าอ่าตอนนั้นทำเครื่องฟอกไต
โอ้ ครับ
แล้วทีนี้เขาเป็นนายกก่อตั้งที่ทำอ่าโรงฟอกไตมาแล้วสองโรง
ครับ
แล้วเขาสนใจจะมา support แต่ว่าอ่าเขาดูเรื่องราคาแล้วเขาบอกว่าเครื่องฟอกไตบ้านเราแพงกว่าบ้านเขาเท่าตัวเขาก็เลยถอยไป
อืม อืม ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่ามันก็ไม่เชิงว่าไม่ได้ผลซะทีเดียวนะ Service Project ก็มีคนเข้ามาดูและติดต่อเพียงแต่ว่าความต้องการมันอาจจะไม่ match กัน ในอนาคตก็อาจจะมีเกิดขึ้นเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
มีมีครับหมด
เวลาก็ใกล้หมดแล้วนะ ผมก็สรุปว่าอย่างนี้นะครับว่าทรัพยากรก็ไม่ใช่แค่เรื่องที่เราพูดถึงอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า Rotarian ทุกๆคนที่เป็น fellow fellow Rotarian เนี่ยก็เป็นทรัพยากรที่สำคัญอันหนึ่งเหมือนกัน แล้วเราก็ต้องบูรณาการการใช้สิ่งที่เราพูดถึงมาทั้งหมดนี้กับ connection ที่เรามีเพื่อนๆที่อยู่ร่วมองค์กรเดียวกับเรา เพื่อให้ใช้เป็นประโยชน์สูงสุด และผมคิดว่าทุกท่านกลับไปก็จะสามารถที่จะได้ไอเดียในการใช้ทรัพยากรต่างๆที่เรามีได้ได้มากขึ้นครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวเจอกันใน session อื่นครับ